เดี๋ยวเราก็จะมาทำการหั่นตับกันนะครับ หั่นตับเป็นชิ้นนะครับ ชิ้นบางๆ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำการหั่นกระเทียมนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นายเดี่ยวคนชิวๆนะครับนำเสนอเมนู ผัดดอกกุยช่ายใส่ตับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยนะครับนี่ก็คือวัตถุดิบนะครับในการทำผัดดอกกุยช่ายใส่ตับ วัตถุดิบของเราก็จะมีดอกกุยช่าย ตับ กระเทียมซอย ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ผงปรุงรส น้ำตาลทราย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับขั้นตอนการทำของเรานะครับ ก็เอากระทะนะครับ ตั้งไฟ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่กระเทียมนะครับ กระเทียมสับ แล้วก็ทำการผัดให้กระเทียมเหลืองหอมนะครับ การผัดผักอะไรทุกอย่างนะครับก็จะขาดไม่ได้เลยก็คือต้องกระเทียมนะครับ กระเทียมสับ แล้วก็ลงมาเจียวนะครับ เมื่อกระเทียมเราเริ่มเหลืองหอมแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะใส่ตับทำการผัดตับนะครับ ผัดตับไปให้สุกเมนูก็ง่ายๆนะครับ ใครทำก็ได้ ทำไม่ยาก ลองดูนะครับ วัตถุดิบต่างๆเราจะลงไว้ให้ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองดูคลิปทำตามได้นะครับ ผัดดอกกุยช่ายใส่ตับ เดี๋ยวต่อไปเมื่อตับเราสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ดอกกุยช่ายนะครับ แล้วก็ทำการ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำลงไปเล็กน้อย แล้วก็ทำการผัด เดี๋ยวเราก็จะปรุงรสนะครับ ใส่น้ำมันหอยนะครับ ปรุงรสใส่น้ำมันหอยลงไป ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลทราย นะครับแล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เมนูนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับนี่ก็เดี๋ยวจะเสร็จแล้ว เพื่อนๆคนไหน ชอบก็ กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อเวลามีคลิปใหม่ๆนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูตักเสิร์ฟใส่จานกันนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการตักเสิร์ฟใส่จานนะครับ ผัดดอกกุยช่ายใส่ตับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับสีสันสวย สวยงดงามน่ารับประทานนะครับควันฉุยเลย โอเคนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ